สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับมาทักทายท่านผู้ชมกลางดึกเลยนะครับเกษตรกรชาวนา ทุกท่านครับ ตอนนี้เงินไร่ละห้าร้อยงวดสองกำลังทยอยโอนเข้าบัญชีเกษตรกรชาวนา ภาคกลางเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็ภาคใต้เป็นส่วนใหญ่ ส่วนภาคอื่นๆที่ยังไม่ได้ก็มีมีการโอนเหมือนกันนะครับ แต่แต่ไม่มากแต่ภาคกลางเนี่ยจำนวนจะจำนวนมากและภาคใต้จำนวนมากเงินทยอยโอนเข้าบัญชีตั้งแต่ตีหนึ่งเศษเกือบเกือบตีสองนะครับใครได้ไวก็ตีหนึ่งเศษ ใครได้ช้ากว่านั้นก็ตีสองตีสามตีสี่ตีห้าตามข้อมูล เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ใครได้ช้ากว่าเพื่อนก็จะไปได้ช่วงกลางวัน วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ตอนนี้ ขณะนี้ตีสองเศษหรือว่าเวลาสองนาฬิกา กว่าๆ เขาก็นับเป็นวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์แล้วนะครับ เริ่มโอนแล้ว พอสว่างก็เป็นวันที่ยี่สิบแปด กลางวัน ทั้งวันนะ ท่านผู้ชมที่เคารพที่เป็นชาวนาภาคกลางครับภาคใต้ครับหรือภาคอื่นก็ได้ที่มีเงินเข้า วันนี้ ใครได้เงินแล้วคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ เพื่อเพื่อนๆชาวนา รายอื่นๆจะได้แสดงความยินดีด้วยเพราะว่าเงินนี้รอมานานเหลือเกินนะ สำหรับทุกคนทุกท่านที่ได้เงิน ก็ ขอให้ มีความสุขนะครับ คลิปนี้นำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ